ปุยเมฆ นภสรตอบแบบนี้หลังเจอถามหน้าแก่ขึ้นไม่เด็กเหมือนเมื่อก่อน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงวัยรุ่นสุดฮอตขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับปุยเมฆ นภสร วีรยุทธวิไลหรือคุณหมอปุยเมฆ หากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของหมอปุยเมฆอยู่ ก็มักจะเห็นว่าสาวคนนี้ก็มีมุมน่ารักสดใสเยอะมาก แต่ล่าสุดเรียกได้ว่าหน้าเด็กเป็นเหตุแหละ หมอปุยเมฆโดนชาวเน็ตทักแชทเข้ามาพร้อมข้อความว่าทำไมรู้สึกว่าเจ้าตัวหน้าแก่ขึ้นไม่ค่อยเด็กเหมือนเมื่อก่อน โดยหมอปุยเมฆได้ตอบกลับข้อความนี้ว่า มีใครก็ไม่รู้ ดี เอ็ม มาบอกว่ารู้สึกว่าเราหน้าแก่ขึ้นไม่ค่อยหน้าเด็กเหมือนเมื่อก่อนเลย แกฉันยี่สิบสี่แล้วกำลังจะยี่สิบห้า ให้โอกาสฉันได้โตบ้างเถอะนะ ห้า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  เอาเป็นว่าก็ยังน่ารักเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยค่ะ